เบียร์บอกพี่แอนว่า พี่แอนเออเบียร์ไม่ได้มาตั้งใจทำอะไรอย่างเงี้ยแต่แรก เลยนะ แล้ว
อืม
ณตอนนั้นที่มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ หนูอ่ะ หนูเห็นพี่เขาทะเลาะกันน่ะ เออเยี่ยหนูก็รู้สึกแย่ หนูก็เรียกพี่แอน หนูเรียกพี่แอนมามาคุยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เออว่าว่าหนูอะรู้สึก หนูก็รู้สึกแย่เหมือนกันก็คือมันเกิดไปแล้ว หนูกลับไปแก้ไขอะไรมันไม่ได้
มีมากกว่าจูบไหม
อืม ไม่มีไม่มี
อืม
เออ ไม่มี เราไม่เคยแอบทำอะไรอย่างนั้นเลย แล้วก็ ทุกครั้งถ้าเกิดจะค้างหรืออะไร หนูนอนข้างนอกตลอด